ธรรมะสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ที่ 23 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2564 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 8 สองหน วันสำคัญ ของพระพุทธองค์ที่ทรงทำหน้าที่ ในการประกาศธรรม หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้ ได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
วันที่
ในวัน พระพุทธองค์ ทรงแสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นพระธรรมเทศนากันแรก แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีอัญญาโกณฑัญญาวปะภัททิยมหานามะ อัสสชิที่ปาอิสิปัตตนะมฤคทายวัน กรุงพาราณสี กรุงพาราณสีคือการทำงาน ในการประกาศธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นะแล้วก็ นำมาบอกมากล่าวให้ผู้รู้ได้ดวงตาเห็นธรรมคือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็แสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นพระธรรมเทศนาการแรก
จน
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นพยานในการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ อย่างแท้จริงอย่างแท้จริง แล้วก็วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่ พระ อัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ แสดงธรรมจักร พระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าของปัญจวัคคีย์ ได้ฟังธรรมแล้วก็ มีปัญญารู้แจ้งรู้จริงในธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีแค่พระพุทธพระธรรมนะพระธรรม หลังจากที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้ทูลได้มีศรัทธาได้ดวงตาเห็นธรรม ทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกในพุทธศาสนาเลยทำให้ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่มีพระรัตนตรัย เกิดขึ้นครบสมบูรณ์ เกิดขึ้นครบสมบูรณ์ครบสามประการคือพระพุทธ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคือหลักธรรมคำสอนธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสรู้และนำมาสั่งสอน ให้เราทั้งหลายได้รู้เข้าใจในวิถีชีวิตในการรูปแบบการดำเนินชีวิตเพื่อ เพื่อหลุดเพื่อพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย อันนี้ก็ส่วนที่นะ วันอาสาฬหบูชานะ ก็มีความสำคัญเช่นนี้นะฉะนั้นในเมื่อถึงวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธองค์ ได้แสดงพระธรรมเทศนากันแรก 1 2 เป็นวันที่ พระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา 3 เป็นวันที่พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมเกิดขึ้นครบสมบูรณ์ เป็นพยานในการตรัสรู้ของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง นั้นในวันอาสาฬหบูชานี้นอกจากที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้ว พระองค์ก็ทรงชี้แนวทาง แห่งการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายให้ ชีวิตของเราทั้งหลายเพื่อให้เกิดความ สุขสงบในชีวิตต้องดำเนินชีวิตตาม อริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิคือมีโลกทัศน์มีมุมมองชีวิตมองโลกตามความเป็นจริง มองโลกในแง่ดีในแง่งามคือสัมมาทิฏฐิ เปิดตากว้างนะเปิดตากว้างเพื่อรู้เข้าใจ ในโลกทั้งโลกทางธรรมและโลกทาง ญาติโยมนะว่าเป็นอยู่อย่างไรแล้วต้องปฏิบัติตน เช่นใดนะญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน นะเมื่อถึงวัน อาสาฬหบูชาสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องประพฤติปฏิบัติกัน ก็คือการ บำเพ็ญกุศลนะบำเพ็ญกุศล คือ มีการสมาทานศีลห้าศีลแปด มีการละเว้นอบายมุข มีการบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาสถานที่ ให้สะอาดให้ร่มรื่นไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ถ้าสมัยแต่ก่อนนะก็จะมีการประดับธง ธรรมจักร ธงชาติตามบ้านเรือนนะบ้านเรือน แล้วก็ละเว้นอบายมุขนะไม่เล่นการพนันไม่ดื่มเหล้าเมายาไม่เสพยาเสพติด แต่ก็มุ่งเน้นมาเข้าวัดประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในการที่จะ สมาทานศีล ห้าศีลแปด แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนะประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และนอกจากนั้นก็คือ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดพัฒนาอาคารสถานที่ อย่างเช่นขณะนี้เนาะพระคุณเจ้าในวัด และก็ญาติโยมบางส่วนนะก็ไป ปัดกวาดทำความสะอาดสถานที่ภายในบริเวณวัดเตรียมโบสถ์เตรียมศาลา เตรียมโบสถ์เตรียมศาลาพัฒนาสถานที่ของเราให้ สะอาดเพราะว่านอกจากวัน พรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาแล้ววันที่ 25 ก็เป็นวันเข้าพรรษาวันเข้าพรรษา ดังนั้นเมื่อถึงวันอาสาฬหบูชา เราท่านทั้งหลายก็ต้อง เข้าวัด สมาทานศีลฟังเทศน์ฟังธรรม ถวายทานประพฤติวัดปฏิบัติธรรม และรวมกันเวียนเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชา รวมเวียนเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชา อันนี้ก็เป็นการน้อมระลึกนึกถึงอุปการะคุณ กรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ทรงมีต่อเราท่านทั้งหลาย ด้วยใจที่ศรัทธา น้อมประทักษิณรอบอุโบสถรอบสถูปรอบเจดีย์แล้วก็ปฏิบัตินั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ เป็นบุญเป็นกุศลของเราอย่างแท้จริงในส่วนนี้เนาะญาติโยม ดังนั้นในวันพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เราท่านทั้งหลายก็เป็นชาวพุทธนะก็ควรที่จะ ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ทำจิตใจให้สะอาด ละเว้นอบายมุข ละเว้นสิ่งที่เป็นอกุศล มาบำเพ็ญกุศลคือทำ บำเพ็ญคุณงามความดี มีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน สิ่งที่เราต้องไม่ละเลยก็คือการที่เราจะต้องทำหน้าที่ของชาวพุทธ มาศึกษามาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้รู้แจ้งให้เข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติ ให้ ดีขึ้นเพื่อยกจิตยกใจของตนให้ห่างไกลจากกิเลสจากความโกรธความโลภความหลงจากความอิจฉาริษยาจากความอวดดือถือดี มุ่งเน้นเพื่อที่จะทำใจให้ของตนให้เป็นผู้ที่ปล่อยละปล่อยวางลดลง ต่อถึงการหลุดพ้นได้ถ้ามีความตั้งใจจริงในส่วนนี้ อันนี้คือวันอาสาฬหบูชา นอกจากนั้นเราก็มาบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ก็ ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนปัดกวาดทำความสะอาด บ้านชุมชนถนนหนทาง โรงเรียน วัดโรงเรียนทั้งโรงเรียนทั้งวัดเราก็ช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาด ทำคนเดียวไม่พอถ้าอยากได้บุญยิ่งขึ้นไปก็ต้องมีการชวนลูกชวนหลาน ชวนพรรคพวกพี่น้องร่วมกันทำบุญสร้างกุศลร่วมกันนะเรียกว่า สร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลกันนะบุญเกิดขึ้นเพราะว่าเรา สามัคคีปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำด้วยความเสียสละมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน นั้นในส่วนนี้ก็วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนากันแรกเป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพยานในการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ เป็นวันที่ พระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบสมบูรณ์นะเกิดขึ้นครบสมบูรณ์ อันนี้ก็เรามาน้อมระลึกนึกถึงวันอาสาฬหบูชากันด้วยการ ทั้ง อามิสบูชาและก็ปฏิบัติบูชาด้วยกัน และก็มีจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตาประกอบด้วยกุศล สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นพุทธบูชากัน นั้นก็ในส่วนนี้เนาะ ก็ เชิญชวน พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติเป็นคนดีเป็นชาวพุทธจะเป็นชาวพุทธด้วยจิตใจที่ดีงาม